ช่วง Health Review สนับสนุนโดยจิโลไบต์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากใบแปะก๊วย แคลซิมิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม แอนิต้า สมุนไพรเพื่อองค์รวมสำหรับผู้หญิง
กลับเข้าสู่ช่วง Health Review ค่ะ เสาร์นี้นะคะ เราอยู่กับพี่อ๋อซียูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปอมมีคำถามค่ะ เพราะด้วยความที่พี่อ๋อเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นกูรูทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ปอมก็เลยอยากจะสอบถามว่าฝ้ากระเนี่ยค่ะ มันมีผลอะไรกับชีวิตเรา แล้วมันมีผลอะไรกับโหงวเฮ้งเราบ้างคะ
คือจริงๆเราจะต้องบอกว่าจุดด่างดำหรือแม้กระทั่งรอยแผลเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นบนใบหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นตัวบ่งบอกชีวิตของเราเลย พวกนี้มันจะทำให้เกิดอุปสรรค ฉันกำลังจะได้แล้ว จะคว้าแล้วใกล้ถึงมือแล้ว แล้วก็ไม่ได้หลุดลอยไป ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ฝ้ากระนะ พี่หมายถึงว่าริ้วรอยนะคะ หรือแม้กระทั่งจุดด่างดำทั้งหลาย
ให้พี่อ๋อช่วยอธิบายเรื่องโหงวเฮ้งดีกว่าว่าโหงวเฮ้งของคนเราเนี่ยค่ะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วจริงๆมีวิธีการดูยังไง
ก็คือต้องบอกว่าหูเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายดูทางขวา ถ้าเป็นผู้หญิงดูทางซ้าย
อ๋อ ค่ะ
นะคะ แล้วก็นับไปเลย7ขวบ 1 0ถึง7ขวบ แล้วก็ช่วงหน้าผากเนี่ยก็คือช่วงตั้งแต่อายุตั้งแต่15นะคะ มาจนถึงประมาณ 25 25 26 นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลงมาตรงช่วงเนี้ย ก็จะเป็น
ค่ะ
29 30นึกออกไหมคะ
อืม
พอมา 40 กว่าก็ลงตรงช่วงนี้แหละ จะสังเกตว่าช่วงประมาณ
อืม
30 กว่าถึง 40 กว่าเนี่ยมนุษย์ก็จะมีปัญหาเยอะ ถ้าเรามีฝ้ากระตรงนี้ มันก็จะมีผลเลย ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ติดขัด หาเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราควรทำไงคะพี่อ๋อ
ถ้าเอาเป็นธรรมชาติก็จะเป็นพวกน้ำมันจากองุ่น
ค่ะ ค่ะ
พวกเกรปซีดหรือว่าเป็นพวกแซลมอนนะคะ
อืม
พวกสารสกัดที่เป็นพวก ที่มันไปบำรุงผิวหน้าข้างใน
เรียกง่ายๆว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สามาร่ถเข้าไปช่วยทำให้ฝ้าพวกนี้เนี่ยมันลบเลือนไป
ใช ถูก ถูกต้อง แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีอาหารเสริมเนาะจากเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาได้รับการวิจัยมาแล้ว
ค่ะ
เราก็กิน แต่ถ้าเรากลัวว่ามันจะตกค้างหรืออะไรเราก็กินแค่พอประมาณ วิธีแก้โหงวเฮ้งที่ดีที่สุดคือใช้เครื่องสำอาง
อืม
นะคะ อย่าไปทำเลเซอร์ อย่าไป ไม่ต้องเอาอื่นไกลเราศัลยกรรม
เออกำลังจะถามเลยว่าศัลยกรรมช่วยได้ไหมคะพี่อ๋อ
ไม่ช่วยค่ะ สังเกตไหมคะ ศัลยกรรมเนี่ยเราเน้นหน้าเรียวสวยแต่จริงๆคุณต้องยอมรับนะ
ค่ะ
ถ้าคุณอยากรวยเนี่ย คุณยังไม่เคยเห็นคนรวยที่ไหนหน้าเรียวเลยนะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะหน้าเรียวก็ได้
ค่ะ
แต่สองข้างมันจะต้องเท่ากัน รูปตา รูปจมูกรูปปากมันจะต้อง balance
เอาอย่างนี้ถ้าปอมไปร้อยไหมมันก็เท่ากันไง
ไม่เท่า
ไม่เท่า
เพราะโครงหน้ามนุษย์มันไม่เท่า เราต้องยอมรับว่าผ่ายังไงก็เหอะโงเ่เฮงมันมาแบบนี้ยังไงมันก็ไม่เปลี่ยน
อืม ที่พี่อ๋อบอกก็คือศัลยกรรมไม่ช่วยแต่แต่งหน้าช่วยได้
ไม่ช่วย ช่วยได้
ลบจุดด่างดำด้วยการใช้เครื่องสำอางอันนั้นได้อันนั้นคือการถูกวิธี
ใช่ ใช่ ได้ ได้ เอาเป็นว่าพี่อ๋อให้ทริคในการแต่งหน้าดีกว่า
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็คือถ้าเกิดแต่ละวันเนี่ยอยากได้ในต้องบอกว่าสีเนี่ยมันทำมุมให้คนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเราอยากสุขภาพดีเราจะใช้ยังไง
อืม ค่ะ
นะคะ อย่างเช่นคนวันอาทิตย์เนี่ยพี่อ๋อก็ต้องบอกว่าเวลาแต่งโทนแต่งหน้านะคะ ก็พยายามแต่งให้เป็น earth tone ที่สุด
อืม
นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องดูธรรมชาติ เพราะโดยปกติคนวันอาทิตย์เขาจะชอบให้ look เป็นธรรมชาติที่สุด ทีนี้คนวันจันทร์พี่อ๋อก็จะต้องบอกว่าคนวันจันทร์โดยปกติเขาไม่ค่อย alert สีที่ดีที่ควรจะใช้เนี่ยก็คือขอให้ใช้เป็นสีชมพูม่วง
อืม
นะคะ แล้วก็คนวันอังคารนะคะ ขอให้แต่งเป็นโทนสีส้ม นะคะ แต่งเป็นโทนสีส้มเพื่อที่จะทำให้เวลาปกติคนวันอังคารเขาจะเก่งเฉพาะด้าน
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าต้องรู้ลึกรู้มากด้วยนะคะ
อืม
ก็เป็นสีส้ม
สีส้มก็จะช่วยได้
ใช่ ทีนี้คนวันพุธนะคะ เวลาแต่งหน้าเนี่ยจะต้องทำให้ดู เพราะว่าคนวันพุธปกติแล้วเนี่ยจะเป็นพวกประเภทไม่เด่น ไม่ชอบทำตัวโดดเด่น
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่งพวก อายไลเนอร์อะไรที่มันดำๆอะค่ะ
ค่ะ ก็คือเขียนขอบตาหรือว่ากรีดอายไลเนอร์ให้ดูเน้นขึ้นมาหน่อย
นะคะ ใช่ใช่ ให้ดูเน้นขึ้นมาให้มีตัวตนขึ้นมานะคะ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนคนวันพฤหัสโดยพื้นฐานคนวันพฤหัสไม่ชอบแต่งหน้า
ค่ะ
ก็ใช้แค่ลิปสติกก็ได้
แล้วต้องสีอะไรไหมคะ
ไม่เป็นหรอกค่ะ ก็ใช้โทนธรรมดาที่เขาชอบก็ได้
อืม
แต่คือใช้ลิปสติกก็ยังดีนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พอมาคนวันศุกร์ก็ต้องบอกว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ยโดยพื้นฐานคนวันศุกร์แล้วแต่อารมณ์
ค่ะ
นะคะ เขาก็จะแต่งแล้วแต่ฉัน เวลาแต่งเนี่ยอย่าใช้รองพื้นที่ทำให้หน้ามันสว่างมากเกินไป
อืม
นะคะสำหรับคนวันศุกร์พยายามให้มัน
ค่ะ
drop ลง เพราะโดยปกติคนวันศุกร์เด่นอยู่แล้ว
เด่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ตัวเองเด่นจนเกินไปอาจจะเกิด
นะคะ ใช่ มันจะเป็น
การหมั่นไส้ของคนอื่นได้อ๋อ
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็คนวันเสาร์นะคะ เวลาคนวันเสาร์เนี่ย เวลาแต่งหน้าเนี่ย จะต้องบอกว่าพยายามแต่งหน้าออกโทนฟ้าอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
ให้มีฟ้านิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้เขา พูดเยอะขึ้น ทำอะไรได้เยอะขึ้น
อืม
เพราะโดยปกติคนวันเสาร์เขาจะช้า
วันนี้เนี่ยได้สาระความรู้จากพี่อ๋อมากๆเลยว่าทำยังไงเนี่ยจะทำให้สิวฝ้าแล้วก็กระต่างๆที่มีอยู่บนใบหน้าของคุณผู้ชมเนี่ยนะคะหายไปวิธีง่ายๆถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ ocu.com ได้นะคะรวมไปถึง facebook.com/ocu ค่ะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่อ๋อมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ความงามแล้วก็สุขภาพที่จะทำให้โง่เฮงดีนะคะขอบพระคุณพี่อ๋อมากๆค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำค่ะร้าน Easy Element by อ๋อ ซียู ค่ะว่าแต่ว่าอยู่ที่ไหนคะพี่อ๋อ
ก็จะต้องบอกว่ามาที่ถนนรามคำแหงนะคะ ก่อนถึง Golden Place จะมีศูนย์นิสสันอยู่ เราอยู่ด้านหลังของศูนย์นิสสันก็คือพอเห็นศูนย์นิสสันปุ๊บก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
คุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะเข้ามาหาพี่อ๋อซียูได้ตัวเป็นๆที่นี่แห่งนี้นะคะ